ไข่เด้อพี่น้อง สองจานเนี่ย จานที่หนึ่ง จานที่สอง อันไหนน่ากินกว่ากันพี่น้อง ถ้าสอง สบายดีพี่น้อง ป้องปายเบิดสู่ผู้สู่คน มื้อนี้มาพ้อช่องสาวรังคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้สาวรังสิพาพี่พาน้องมาผัดกระดูกหมูเนาะ กระดูกหมูผัดตะไคร้เด้อพี่น้อง อยู่นี่เสียงดังวุ่นวายนิดนึงพี่น้อง เสียงรถเสียงหยัง อันนี้คือรังใส่น้ำมัน เครื่องมีส่ำนี้แหละพี่น้อง มีพริก รังซอย แล้วมีใบมะกรูด ตะไคร้ แล้วก็บักเทียมเด้อ รังผัดกระเทียม อันนี้คือสูตรรังเด้อพี่น้อง เอาไปเฮ็ดตาม อันนี้คือรังลวกและต้ม ต้มให้มันสุก อันนี้คือสูตรรัง บางคนเขาจะเอาสดๆ เลย แต่ว่ารังบ่เฮ็ดเป็น ใส่ กระดูกหมูผัดตะไคร้ ใส่ซอส ใส่มือเลยพี่น้อง ใส่น้ำนิดนึง สุดท้ายก็ใบมะกรูด เรียบร้อย พร้อมเสิร์ฟ น่ากินบ่จ้า กระดูกหมูผัดตะไคร้เด้อพี่น้อง สองจานเนี่ย จานที่หนึ่ง จานที่สอง อันไหนน่ากินกว่ากันพี่น้อง ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆ ของสาวรันเนาะ เพื่อสาวรันจะทำคลิปใหม่ๆ เพื่อเป็นกำลังใจให้รันเด้อพี่น้อง รันฮักทุกคน อยากไปทุกบ้านนั่นแหละ แต่ว่ารันติดงาน มื้อนี้มีเวลาเฮ็ดกับข้าวก็เลยมาเฮ็ดให้พี่ให้น้องเบิ่ง รันใส่ตะไคร้ ใบมะกรูด แค่นั้นแหละพี่น้อง คืออันนี้รันลวกก่อนนะพี่น้อง คือสูตรรันนี่ น่ากินบ่จ๊ะ ซี่โครง ไปก่อนเด้อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ รันขอจบเพียงเท่านี้ก่อนเด้อ ไปก่อนเด้อ บ๊ายบาย